สวัสดีครับ ผมสุฤทธิ์ สยามวลาครับ และนี่คือ Everything Must Talk จะคุยให้หมดเลย วันนี้ผมก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ดี เอ เจ สยามวลาจำกัดนะครับ ก็ขายเครื่องเขียนพูดยี่ห้อได้ไหมเนี่ย ได้ไหมแฟ้มตาช้าง ดินสอสีมาสเตอร์อาร์ต ปากกาควอนตัม ทุกอันดีที่สุดในโลกหมดเลย เรียนในท้องก็ดี อดีตเป็นดีเจ ตอนนี้เขาไม่จ้างแล้ว ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ ทำดนตรี แต่งเพลง กำกับหนัง กำกับไปก็ผู้ช่วยผู้กำกับอยู่นี่เขาไล่เราออก เราก็ไม่ได้ทำแล้ว แต่ว่าเรายังชอบกำกับหนังอยู่ ก็กำลังจะมีหนังโฆษณานะ เราก็จะชอบของเราไปหลากหลายแบบนี้แหละ มันก็ทำให้ชีวิตสนุกดี ไปพูดในที่สาธารณะ จัดคอร์สอบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องชีวิตการทำงาน ก็จะชอบพูดในที่สาธารณะด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะค่อนข้างหลากหลายหน่อยครับ คืออย่าเสือกปรับโหมด ชีวิตเราต้องปล่อย สมัยก่อนนะ พี่เคยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เรานะจะต้องแบ่งชีวิตการเป็นกรรมการผู้จัดการ แปดชั่วโมงต่อวัน แปดโมงถึงห้าโมงนะ หลังจากนั้นนะ ช่วงนี้ถึงช่วงนี้เพื่อความรับผิดชอบที่ดีต่อหน้าที่การงาน เราจะต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์ หลังจากนี้เราต้องมาทำดนตรี และมันหายนะมากมากเลย เพราะว่าในความเป็นจริงมันอาจจะทำงานวันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการตั้งแต่แปดโมงถึงสามทุ่ม พรุ่งนี้ว่าง เฮ้ยไปขี่มอเตอร์ไซค์ อารมณ์ดีมากเลยถึงโรงแรมปั๊บเปิดแล็ปท็อปมาแต่งเพลง เราก็เลยรู้สึกว่าการแบ่งโหมดมันคืออารมณ์ความรู้สึกในช่วงช่วงนั้น งานที่เข้ามา แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าในหนึ่งวันควรจะต้องแบ่งเป็นช่วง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  หรือในหนึ่งอาทิตย์จะต้องแบ่งเป็นช่วงแบบนี้ ในบางครั้งหนึ่งเดือนพี่ไม่ได้ทำดนตรีอะไรเลย นั่งทำงานขายเครื่องเขียนเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่นั่นแหละ แต่เสร็จแล้วเราก็จะมีช่วงที่เราได้ออกไปได้ออกไป enjoy อะไรอย่างเงี้ย ออกไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยปล่อยปล่อยชีวิตไป ตามสิ่งที่มันควรจะเป็น กรอบของพี่วันนี้คือ ทำหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ ส่งงานให้ตรงเวลา ไม่ไปแบ่งมากเกินไป ในบางช่วงที่เราว่างเราก็ไม่เป็นไรกู enjoy บางช่วงที่ต้องเครียดกับงานมากๆ เราก็จะไม่เลย จะ concentrate แปดชั่วโมง สิบสองชั่วโมง ดีที่สุดคือไม่แบ่งโหมด ไม่แบ่งเวลาที่ชัดเจน ปล่อยตาม deadline ที่มันเป็น แล้วก็ enjoyment น่ะ ความสุขในแต่ละช่วงที่เราจะทำอะไร มีผลดีต่อการใช้ชีวิต เพราะว่ามันทำให้อย่างหนึ่งมันมีพลัง และมันก็จะส่งเสริมให้เราอยากทำอีกแบบหนึ่ง คือในแต่ละอย่างที่เราทำอ่ะ มันจะแลดูมีพลัง มีพลัง มีพลังของมันไปเรื่อยๆ แต่ข้อเสียคือถ้าเราไม่ลงลึกในแต่ละสิ่งที่เราทำ เราจะจับฉ่ายอะครับ มันจะมีชีวิตที่มันค่อนข้างจับฉ่าย เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มันก็จะไปแค่นี้ แต่งเพลงมันก็จะไปแค่นี้ มันไม่ได้หมายว่าเราเป็นหลาย ๆ อย่างจริง ๆ แต่ว่าเราต้องพิสูจให้ได้ว่าเราออกเพลงมาเป็นเพลง เสร็จแล้วตามหลักทุกอย่าง การขี่มอเตอร์ไซค์เริ่มศึกษามัน การทำงานอ่านเรื่อง marketing เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนพูดว่าการที่เรามีชีวิตหลากหลายอ่ะ มันดีมันก็ดีหรอก แต่ว่าสิ่งที่ต้องห้ามเลยก็คือ อย่าจับฉ่าย อยู่ต้องลงลึกในแต่ละสาขาในแต่ละสิ่งที่ตัวเองอยากทำยังนึกถึงวันแรกที่เรากำลังจะกำกับหนังโฆษณา อีอีกรรมการผู้จัดการอีคนแต่งดนตรีอีคนนี้มึงจะมากำกับเหรอวะ โอ้โห ทำ research หน้าที่ผู้กำกับที่ดีคืออะไร เราต้องบอกอะไร เราต้อง convince อะไร เราต้องมีหน้าที่แบบไหนในกองถ่าย เพราะฉะนั้นในวันแรกเราอาจจะไม่ดีที่สุด แต่พอมันเรื่องที่สองเรื่องที่สามเราก็พยายามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณมีชีวิตในแนวขนานหลาย ๆ อย่าง ที่พี่เรียกว่ามันเป็น horizontal ในแต่ละอย่างที่เราทำอ่ะเราจะต้องลงในแง่ vertical คือในแง่ลึกของมันเพื่อให้เข้าใจศาสตร์ และเราจะไม่จับฉ่าย มีแอบปลื้มอยู่คนหนึ่งนะ คือคุณทศจิราธิวัฒน์ ทำไมถึงปลื้มรู้ไหม เพราะว่า คนที่พัฒนาตัวเองมาจาก ธุรกิจที่ไม่ผูกขาด เป็นธุรกิจที่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห วันนี้ถ้าเรามองคือตระกูลสยามวาลากับตระกูลจิราธิวัฒน์เนี่ยจริงๆ เราเริ่มกันมานานมากแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเห็น development ตั้งแต่พี่เด็กๆ คุณพ่อเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆเจริญเติบโตมา จนเป็น professionally run ทั้งคู่ เราจะเห็นความแตกต่างความ การกุมบังเหียนในแต่ละยุค แล้วก็ยุคที่พี่รู้สึก ชอบมากเลยนะ ก็ยุคที่คุณทศเนี่ย ขยาย ฐานธุรกิจนะครับ แล้วก็ทำด้วย principle ที่มันฉลาดหลักแหลม เราก็เลยรู้สึกปลื้มนักธุรกิจชื่อทศครับ เนื่องจากมันหลากแนวมากเลยนะ ว่าไอ้ดนตรีที่พี่ชอบอะ ถ้าเกิดเราจะพูดถึงดนดนตรีเต้นรำเนี่ย พี่กำลังอยากคุยกับคาร์ลคอกซ์มากเลย เพราะว่าเขาเกิดเกิดมาจากยุคดนตรีที่พี่ไม่เคยฟังเขาเลยคือเทคโนอะเสร็จแล้วพี่ก็เห็นเขาตัวอ้วนๆหัวละล้านเหมือนพี่นี่แหละ แล้วก็ดีเจอะ นึกออกไหมแล้วก็เขาเป็นคนที่เราไม่เคยฟังเทคโนในช่วงแรกๆ จนวันนี้เราบ้าเทคโนมากเลย แล้วเขาก็ยังอยู่ แล้วเขาก็แตกแขนงเพลงของเขาออกไป พอช่วงโควิดนะ เป็นช่วงที่เขาไลฟ์อยู่ที่บ้าน แล้วเขาก็เอาขุด เพลงที่เขาเอาออกมา โอ้โหโคตร โคตรจี๊ดอ่ะ เสร็จแล้วถ้าจะพูดถึงดนตรีร็อก ที่พี่นับถือมากเลยนะ คือ การทำดนตรีของ Big Ass ให้กับ Body Slam พี่ว่ามัน complicate ในลักษณะของ การต้องตีโจทย์ กับคนที่กำลังจะต้องถ่ายทอด แล้วทำไมมันมันดีทุกอันขนาดนี้วะ <laughs> คือแบบ ฟังแล้วปลื้มอ่ะฟังแล้วมันมันชอบอ่ะนะครับอันนี้ก็อยากจะพูดคุยด้วย ถ้ามันเป็นดนตรีฝั่งที่มันเป็นร็อก จริงๆพี่จะชอบคุยกับมาริลินแมนสัน ก็คือ อีเปรต สมัยก่อนนะพี่จะชอบออซซี่ออสบอร์นที่มันกัดหัวขาวเลือดออกแต่ว่าพอมันมาเจออีมาริลินแมนสันที่มันแบบ มันตีโจทย์ดนตรีของมันเนื้อหาที่มันเล่า แล้วก็ยังมี Art Direction ที่แบบ ตายอ่ะคือมันมันเสริมกันหมดการแต่งตัวโชว์พี่ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ขั้นตอนการคิดตั้งแต่เพลงจนออกมาเป็นการสื่อของมาริลินแมนสันนี่มันเป็นยังไง ส่วนอันนั้นจะเป็นภาพรวมๆนะฮะแต่วันนี้จนบัดนี้วงที่พี่ปลื้มมากที่สุดก็คือ Depeche Mode แต่มันก็ถึงกาลยุคของมันนะจะพูดจริงๆก็คือวันนี้ก็เริ่มตื่นเต้นน้อยลงกับเพลงใหม่ๆของ Depeche Mode แต่ก็ยังยังนั่งฟังทุกวันทุกวันอยู่อะไรเงี้ยครับ พี่เป็นคนที่นับถือ อยู่สองคนตอนนี้อาจารย์เฉลิมชัยกับอาจารย์ถวัลย์แต่ถ้าจะให้พี่อยากคุยจริงๆวันนี้พี่อยากคุยกับอาจารย์ถวัลย์ อยากตายแล้วไปคุยอ่ะ เราไปงานศพเขา ในฐานะคนที่ขายศิลปะแต่พอเราเริ่มศึกษาโอ้โห simplicity ภายใต้ปรัชญาที่มันมีอยู่นี่นะ มันโคตรโคตรเลย เสร็จแล้วพอเจออาจารย์เฉลิมชัยเราก็เห็นเขาผงผางผงผาง พอเราไปวัดร่องขุนเราไปดูมันจะเริ่มมีแต่ก่อนพี่ไปใหม่ๆมันก็จะไม่มี exhibition ที่เป็นรูปภาพเขาอะ ตกลงวันนี้เราเราไปแล้วเรานั่งดูภาพที่มันเกิดขึ้นที่เขา วาดในรูปแบบแตกต่างแล้วพี่ พี่ถึงบางอ้อว่าอ๋อทำไมคนถึงได้นับถือเขาขนาดนั้นนะครับทั้งๆที่แต่ก่อนนี้เราก็เสพเขาบ้างแต่เราไม่ได้เห็นแบบจะๆหนึ่งคืออาจารย์ถวัลย์ สองคืออาจารย์เฉลิมชัยคือ อยากคุยด้วยมาก แต่ตอนนี้พี่กำลังศึกษา New Gen ที่มันเกิดขึ้นแต่ยังไม่มีชื่อที่ขึ้นมาแบบที่พี่ปลื้มนะพี่อยากเจอ Artist ที่เป็น New Generation ที่ Rebel กับภาพวาด ซึ่งตอนนี้อยากเห็นมากๆเลยแต่ว่ายังยังไม่มีใครที่ ปลื้มจัดขนาดให้เห็นความ Rebel ในในแง่ของคนเจนนี้ ที่เป็น Artist วันนี้ที่โคตรเก่งๆอ่ะ ถ้าใครรู้บอกด้วยนะครับจะตามไปเสพอีทารันติโน่นี่แหละมันคือพี่ไม่เคยเข้าใจมันเลยนะมันเป็นผู้กำกับคนเดียวที่พี่นั่งดูหนังมันแล้วพี่โคตรแบบมึนงงทุกครั้งอ่ะ เนื้อหา Art Direction คือปกติถ้าเราดูหนังสมัยใหม่แม่งก็สมัยใหม่ เราดูหนัง period แม่งก็ period แต่ ของอิตานีมันแบบมัน blend ยังไงของมันคือมันนั่งมันสร้างยุคของมันเองอะ สร้าง combination ของสี แล้วก็ไม่บรรยะบรรยังทางด้านความรุนแรงซึ่งมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในหนังอะ คือสมองไหลหัวแตกมันก็ไปอย่างนั้นเลยอะเสร็จแล้วก็จะมีช็อตที่สวยมีช็อตที่ขาย เพราะฉะนั้นเป็น เป็น director ในดวงใจแล้ววันหนึ่งพี่อยากจะคิด หนังหรือว่า direction ของตัวเองได้แบบที่เขาทำครับมันมีอีกคนหนึ่งอิชชี่บูธอีเนี่ยมันอยู่ในอยู่ใน YouTube แล้วมันก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยนะอายุสามสิบเอ็ด เปรตมันมันยังเป็นโสดอยู่เลย แต่มันขี่มอเตอร์ไซค์ไป หกหมื่น โลแล้วมันก็ให้เห็นผู้หญิง แล้วมันก็ขี่ล้ม แล้วมันก็ขี่ไปเจอที่ไหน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 ดูแล้วพี่รู้สึก โคตร inspire อ่ะมันมัน work จริงๆแล้วมันแบบวันหนึ่งอ่ะ เราอยากจะเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะตกลงเอ็งเอาตังค์มาจากไหนวะ <laughs> เอ็งถึงได้เดินทางของเอ็งได้ขนาดนี้อ่ะเป็นคนฮอลแลนด์แล้วไป ไปถึงไหนถึงไหนเลยนะ แล้วเขาเห็นโลกในมุมมองที่พี่อยากเห็นแต่ไม่มีโอกาสเลย เพราะมัวแต่ยุ่ง หาเงิน แต่มันทำให้คิดแล้วความสุขแบบนั้นนี่มัน โอ้โหวิวบางวิวมันสุดยอดอะนั่งเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ลองไปดูมันนะแล้วจะอิจฉามันอะโอ้โหผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดใช้ชีวิตได้แบบนี้เราให้ห้าสิบกว่าโคตรอิจฉาเลยไปชมดูครับพี่โดนถามเรื่องนี้มากเลยนะว่า ไปเอา หมายความว่า ทำไมมันถึงได้คึกอยากทำโน่นทำนี่จริงๆพี่ พี่ก็ไม่รู้นะ พี่ก็จะมีความรู้สึกเวลาเราได้ทำในสิ่งที่ชอบอ่ะ มันมีพลังอ่ะ มันมันทำให้เราทำอะไรได้หลากหลายมาก เสร็จแล้วเราจะชอบอยู่เฉยๆอ่ะ ชอบอยู่เฉยๆหมายความว่าชอบแล้วก็ไม่ลงมือเหรอ ไอ้สิ่งที่เราชอบไม่ได้หมายว่าเราลงมือแล้วมันจะโอเคทุกอัน แต่มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่เรากำลังอยากจะไปถึงอ่ะ อย่างที่พี่เคยบอกอะว่าเวลาเรามีการชอบหลายๆอย่างในแนวนอนเนี่ยแล้วเราได้เริ่มลงลึกในแต่ละอัน มันมันเกิดพลังในการกระตุ้นตัวเองสูงมากเลยนะแล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ กูตื่นนอนมาแล้วกูอยากลุกแล้วกูอยากทำนู่นทำนี่แล้วก็ไม่เข้าใจ แล้วยิ่งถ้าได้ไปทำในสิ่งที่ชอบนะแล้วเราก็จะเลือกเลยนะก็จะบอกเลขาบอกเดี๋ยวนะ ถ้าเราจะต้องมาประชุมงานเพื่อ แก้ปัญหาศพที่มันตายไปแล้วทุกวันทุกวันน่ะ เราคงเบื่อใช่ไหมแล้วคือแบบ มึงเอาแต่ปัญหาที่มันเป็นศพมาหมดแล้วจะให้แก้อะไรอ่ะแต่ในหลายหลายครั้งเราต้องแก้ แต่ในบางครั้งถ้าเกิดเรามีการประชุมที่มันมี combination หรือว่าการประชุมเพื่อพัฒนาเสร็จแล้วเราไปต่อยอดทางนั้นทางนี้มันทำให้สนุกมากและพี่ก็จะเลือกทำแบบนี้เรื่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์ อ๋อมึงจะขี่ไปเที่ยวอย่างเดียวเหรอโอ้มันก็เวลาไม่มี เอาไงดีวะ กูชอบขี่มอเตอร์ไซค์กูต้องทำงานออกตลาดหาร้านค้าด้วย เอาสองอย่างมารวมกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาลูกค้า เฮ้ยไม่ก็ได้สองโลกถามว่าแล้วอยากจะออกตลาดไหมตื่นเช้ามาในโรงแรมอยากออกไปหาลูกค้าไหมให้อยากอะพอได้ขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วจอดมอเตอร์ไซค์โอ้โหปัดหวีผมแสกเรียบร้อยเดินเข้าหาลูกค้า มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ลูกค้าออกมาถ่ายรูปคู่มาดูสิมัน มันทำให้มันมันมันมีความสุขได้แล้วก็ในหูฟังหมวกกันน็อกก็นั่งฟังเทคโนนั่งฟังเพลงของทัสนั่นคือนึกออกไหมฮะมันมันทำให้เรา มัน feel in อะ เราก็เลยทำอะไรที่มันสนุกได้เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ชอบและยิ่งถ้ามันผสมได้หลายๆอย่าง มันกลับมีกลับมีพลังอะแล้วมันทำให้เราสนุกครับ สำหรับคนที่หมดไฟนะฮะมึงจะหมดมึงก็หมดไปเลย เออรำคาญ แต่เองต้องดูว่ามันมีอีกคนเป็นสิบสิบล้านที่เขาไม่ได้หมดไฟอ่ะ เขายังเดินอ่ะให้มันมีปรัชญาจากใครก็ตามเลยนะมึงอ่านปรัชญาที่ไหนที่ไหนสมัยก่อนพี่ก็เคยเขียนคำคมปรัชญาเพื่อให้คนลุกขึ้นมานะ ถ้าคุณจะแพ้แล้วคุณเลือกที่จะแพ้ปรัชญาอะไรมันก็ไม่ช่วย วันนี้มันถึงจุดที่ ถ้าคุณโตเพียงพอคุณต้องลุกเองนะ แล้วถ้าลุกแล้วมันล้มแล้วมันเจ็บมันเป็นแผลมึงก็เอาเบตาดีนทาครับ ร้องไห้ไปครับ แต่ต้องมีวันตกลงว่าขอร้องไห้สามวันนะแล้วฉันจะหยุด เพราะชีวิตมันไม่จบลงด้วยความผิดหวังครั้งนี้ครับ เชื่อพี่ เดี๋ยวแม่งจะมีครั้งหน้า มีอีกมีอีกแล้วมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันเป็นธรรมชาติอะ แล้วหลายคนบอกพี่ช่วยปลุกให้หน่อยว่าไอ้คนนั้นมันจะต้องลุกขึ้นมาแล้วบอกมึงลุกเองเถอะ มึงจะให้ปลุกกันกี่ครั้ง เสร็จแล้วมันมีคนเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ที่เขาล้มแล้วไม่ลุก คือเขาตายแล้ว แต่ถ้าเองยัง ลุกแล้วลุกเองเหอะ มึงเหนื่อยมึงก็ร้องไห้ไปเสียใจก็ร้องไห้ไป ซับน้ำตาแล้วก็เดินวะมึงเจ็บมึงก็ร้องไห้ไปซับแผลแล้วก็เดินมึงก็หาย ทำเถอะ แล้วก็อย่าไปหวังคำคมอย่าไปหวังอะไร เพราะแม่งไม่มีจริงอ่ะตัวเองอ่ะของจริงคือพี่ก็ไม่รู้นะจะอาย จะอายก็อายนะแต่ว่าช่วงเวลาที่พี่มีความสุขคือการที่พี่เดินอยู่ข้างนอกอ่ะ แล้วพี่ไม่พูดกับตัวเองอ่ะ ในบางครั้งก็จะพูดแบบไม่เป็นภาษาด้วยนะ แล้วก็จะเดินแล้วก็ร้องอย่างนี้นี่เรื่องจริงเลยนะแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ ปั่นจักรยานอยู่ร้องเพลงเสียงดังๆ หรือบางทีก็ชมตัวเองออกมาเป็นเสียงดังๆอ่ะพี่รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นการ ส่งเสริมพลังยังไงก็ไม่รู้นะแล้วเวลาทำมันก็มีคนมองบ้างอะไรบ้างแต่ว่าชีวิตมันก็สนุกดีแล้ว แต่ที่สำคัญอ่ะ พี่เคยมีอยู่หลายครั้งที่พี่กลับไปด้วย achievement แล้วพี่สามารถนั่งคุยกับ กับเมียกับลูกทุกคนของพี่ ถึงแม้มันจะเป็นเป็นอะไรซ้ำๆเดิมเช่นคุยแล้วอาจจะทะเลาะกันบ้าง เรากำลังอารมณ์ดีๆคุยไปแล้วทะเลาะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันจะต้องโกรธหรืออะไรแต่ว่า ไม่รู้สิมันเป็นความอบอุ่นที่เราเราอยู่มาแล้วเราสร้างมันมา คุยกับลูกอย่างเงี้ย พี่เลยให้ความสำคัญว่า คือทั้งชีวิตเลยนะ มันไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่า มากไปกว่าครอบครัวอีกแล้ว ทางหนึ่งก็บ้าเดินพูดอยู่คนเดียว แต่ในที่สุดเราก็ต้องกลับไปแล้วก็อยู่กันห้าคน แบบอย่างที่ทุกครั้งเวลาที่มีความสุขได้ทำครับ ที่คุย ร้องไห้ ร้องด้วยนะร้องจริงๆจังด้วยแล้วก็รู้สึกว่า คือสมัยก่อนเราคุยกับพ่อ พอพ่อไม่อยู่ เราก็แทบจะ ไม่ได้ไปคุยกับใครเพื่อระบายความทุกข์ ถามว่าเวลาเราเศร้าเวลาเราทุกข์ลึกๆเรามีคุยกับพี่น้องเรามีอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้ามันเป็นจุด dark หรือว่าจุดทุกข์มากๆของเราอะ เราเลือกเราเลือกร้องไห้นะ แล้วร้อง <laughs> ร้องเป็นจริงเป็นจังออกไปต่างจังหวัดก่อนแต่งงานคือเคยออกต่างจังหวัดไปแล้วก็ไปร้องไห้อะ แล้วเรารู้สึกมันดีมาก ที่เวลาเราเสร็จแล้วคือเราจะมีความเชื่อว่าเมื่อทุกข์มึงทุกข์ให้เต็ม มึงระบายออกให้เต็มแล้วหยุด แล้วเราก็ทำกับตัวเองแบบนั้น เสร็จแล้วเราก็รู้สึกดีกับมันมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลากับพี่น้องไม่เคยระบายอะไรนะมันก็เคยระบายแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้แก้ปัญหามันทำให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง แต่การที่เราอยู่เงียบๆคนเดียว ได้ร้องไห้ได้เต็มที่กับมันเนี่ย มันทำให้เรากลับมาได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณมากที่ Everything ให้เรามา Must Talk ในวันนี้นะครับ พี่เป็นคนที่ติดตาม Everything ตั้งแต่ฉบับแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ดีใจที่เห็นเติบโตแล้วก็ ทำให้มีความรู้สึกว่าสำหรับ Everything เรา can talk and must talk. Thank you.